สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ NONTAWAT clothing นะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็จะเอ้ยเอาคลิปนี้สาระเลยวันนี้เอาใจคนดูใครที่เม้นแล้วมีคนกดไลค์เยอะที่สุดเราจะซื้อตาม
อืม อืม
เอางี้คือวันนี้ทุกคนมานี่ก่อนมานี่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 สวัสดีครับ
นะครับเนี่ย
สวัสดี สวัสดีทุกท่านไม่ใช่ผมจะมาขอความคิดเห็น
อ่า
วันนี้คือผมอะผมอะอยากได้รถอีกคันนึง
อ่าฮะ
อยากซื้อรถใหม่เพราะว่าทุกวันนี้คือผมอะเมื่อก่อนอะเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วที่ซื้อรถไฟฟ้าตอนนั้นนะชอบว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันปัญญาอ่อนมันไม่เล้ามันไม่แบบมันไม่มีเสียงมันไม่มีควันมันไม่ได้กลิ่นน้ำมันเครื่อง
อ่า โอ้
ผมก็เลยแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยซื้อรถอีกคันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ซื้อมาเพื่อแบบเอามาถลุง <laughs> คือทุกวันนี้เรามีแต่รถไฟฟ้าทุกคนดูเมื่อก่อนมันจะไปตามยุคตามสมัยเมื่อก่อนจะมีอะไร
ดีม
Super Cub เออมี Super Cub มีเอ่อร้อยยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยบังลมมี
อืม
พี ซี เอ็กซ์ เรามีมาทุกรุ่นแล้วนะครับผมตอนนี้เราขาดอยู่คือแค่ไหนกี่จังหวะนะสองจังหวะ
สองจังหวะ
เสียงแง่ๆเลยเหรอ
เฮ้ยสองจังหวะสองจังหวะก็เคยมี
เอ้ยสองจังหวะเคยมี
มีวิกเตอร์มีวิกเตอร์มีวิกเตอร์คันนึง
เออแต่เอ้ยไม่ไออันนั้นไม่กี่จังหวะ
เมดเหรอ
เออเมดอะ
เมดสองจังหวะ
ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เมดตอง
สองจังหวะ
เราอยากผมอะตั้งแต่แบบเอางี้ตั้งแต่เกิดมาเลยมีจักรยานมีรถมีนู่นมีนี่รถใหญ่ชอบจุดคือเมด อันนี้คือแบบโอ้โห
สีอย่างเลื้อนอ่ะ
แบบพอฟังพอฟังเสียงแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยเสียงมันใสมันแบบอุ้ยมันกังวานกลิ่นมันหอมกลิ่นออโต้ลูป
จ่อจมูกไปดมดิ
อันนี้คืออะไรกวนตีนมั้ยเนี่ย
ไม่ได้กวนตีน
ทุกคนมาดูนี่ดูจากข้างหลัง รถไฟฟ้าจริงๆมีแต่รถไฟฟ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดของผมแปดรุ่นเก้ามีเยอะมากแบบเยอะจัดเลยนะครับเลยรู้สึกว่าเฮ้ยให้คนดูคอมเมนต์ว่าจะซื้อรุ่นอะไรดีนะครับผมแต่ว่าพวกเราคือไม่นิยมเล่ม
อืม ไม่นิยมเลย
ไม่ของผมของผมไม่ไม่นิยมเล่มนะคือใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ปาล์มบ้านหนูอยู่นี่แล้วก็บ้านหนูมีรถขายตรงนี้ราคาถูกอะไรเงี้ยก็ถ้าสมมติมันสักแบบคันละสองพันก็จะเหมา
อืม
เน้นเน้นเป็นของจังหวะหรือเปล่า
ก็คือเน้นเน้นอยากได้เสียงที่มันแวดอะ
แหวนแบบมีน้ำมันเครื่อง
แวดแบบน้ำมันเครื่องควันไหลแบบ
ปลายปืน
แต่แต่ว่าขับได้นะ อยากได้แบบ
คันนั้นอ่ะ
เอออยากได้แบบอย่างนั้นอยากอยากได้แบบเฟี้ยวๆอ่ะอย่างงี้ว่ะคือเมื่อวานเนี้ยไอ้ไอ้มันมาใช่ไหมมันขับรถมาก็เลยออกมาเจอมันบอกว่า มันก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาซื้อรถอย่างงี้บอกเอ้ยพี่โอ้โหจะซื้อบอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมมา อยากขับอยากขับก็เลยแบบแต่วันเนี้ยผมอ่ะให้เจมอ่ะหาดูมาแล้วแต่ว่ามันมีนั่นแหละแต่ว่าแบบพอท้าไปถามพี่ขับได้ไหมก็เสือกตุกกลัวส้นตีนแต่ว่าเมื่อวานนะขับได้แต่ว่าวันนี้ขับไม่ได้แล้วมันตอบไปเจมอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยงั้นเดี๋ยวรอดีกว่าให้คนดูคอมเมนต์ใครที่แบบว่าคอมเมนต์ว่าเฮ้ยรุ่นนี้ดีกว่าแล้วมีคนคนเห็นด้วยคนกดไลค์เยอะสุดก็เดี๋ยวมีรางวัลให้มีเสื้อกับกับแก้วกับกางเกงให้ให้เลยเอางี้
อืมมันจะเลือน หา อืม
เอสพันมันรอเอสพันกดละเอียดสุด
ไม่ไอเข้าใจคำว่าสองจังหวะไหม <laughs> มึงเข้าใจไหมคือเอาสเปคคร่าวๆคือสีอะไรก็ได้ไม่ติดไม่ชอบรถมีเล่ม
อืม
เพราะผมไม่ชอบรถมีเล่มเพราะว่าเราเราแบบว่าเราขับกันแบบว่าไม่ต้องการเล่มกันอยู่แล้วเพราะว่า <laughs> เพราะเราเวลาเราขับกันเราเราไม่ได้นึกถึงว่าเล่มมีไม่มี
เราไม่ได้ขับบนท้องถนน
เออเราไม่ได้ขับบนท้องเราขับในป่าในดงในเขานะครับผมก็นั่นแหละคือสีอะไรก็ได้อยากได้สองจังหวะอ่ะส่วนมากนะ
เออ อืม อืม
เอาสองจังหวะอยากได้แบบให้มันแวดแวดให้มันแบบสตาร์ททีแล้วแบบเขาด่าเขาตะโกนด่าพ่อด่าแม่
ถึง ไม่มีท่ออีกใบนึงเว้ย
ไหน
ลุกอยู่อ่ะ
แบบไหน
นั่นน่ะไปเดินไปมันน่าจะเป็นท่อของเมดหรือของอะไรทุกอย่างหนึ่งอ่ะ
อันไหน
เนี่ยข้างเสาเนี่ย ไปไหนแล้ววะมันอยู่แถวนี้ เห็นไหม
ไหนอะแต่เอ้ยแต่กูอยากกูไม่อยากรับปากคนดูอะไอ้เหี้ยแบบเคยรับปากว่าถ้าซื้อรถคันไหนมาแล้วแบบจะไม่ทำพังอะทำไม่ได้เลยว่ะ จริงเคยสัญญากับคนดูไว้ว่า
เห็นลงกระบะเลย
แบบแบบว่า สัญญาคนดูว่าเออเนี่ยผมซื้อมาแล้วผมจะเก็บสะสมเลยจะจอดข้างล่างเลยเป็นแบบเราซื้อมาเราจอดเรียงจอดเรียงไอ้ที่ทำไม่ได้เห็นแล้วมันเขี้ยวอยากขับลงน้ำ
เห็นแล้วมันเขี้ยวเห็นแล้วมันไส้
เออนั่นแหละเห็นแล้วแบบนี่เอาหน่อยดีกว่าลงน้ำดีกว่าสุดท้ายไอ้ขายเป็นเศษเหล็กทุกคันเลย
ได้กี่บาทไม่รู้
โอ้ไม่ไม่พอห้าร้อยหรอกมั้งหรือประมาณนั้นแหละ
ปีเจริญ ลงกระบะเลยอะ
เออ
เริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยเราจะไม่ทำมันพังอีก
แต่แต่จะไม่รับปากนะ
เออจะไม่รับปากแต่ยังไม่ทำมันพัง
แต่แต่แต่จะสัญญาแหละแต่แต่แต่ทำไม่ได้หรือได้ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าแบบ
เออ
เห็นแล้วเลยนะ
ฮะ
เห็นแล้วมันเขี้ยวเลยมึงอ่ะ
เออนั่นแหละทุกคนก็ใครแบบว่าเอ้ยเห็นดีเห็นชอบก็นั่นแหละครับคอมเมนต์มาหน่อยก็เดี๋ยวเราเอามาทำกันแต่แต่เราคงไม่แต่งหรอกเพราะว่าพวกสองจังหวะเนี่ยมันเล้าใจพวกผมอยู่แล้วนั่นแหละครับทุกคน พอได้เดี๋ยวจะหาไอ้นี่มันก็อยากได้เนี่ยไอ้นี่มันอยากขี่อยู่ ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่มีมีแรงเลยนะเว้ยแต่ว่าราคามันสูงอ่ะ
อะไร อะไรนะ
แดดแดด
เออแดดอะแดดไม่น่าขี่จัดเลย
โอ้โห มันเพ
เท่าไหร่วะหกพัน
มันมันมีคัดได้ดิไม่ชอบอะ
เอ้ามัน
แรงอุ้ยแรงบ้าเลยอะ
ไอ้นั่นยังมีค่าเลย เจ อาร์
ชอบแดดจริงๆแดดแม่งแรงบ้าเลยไปไปไป
ใช่เหรอ
เอาไงเดี๋ยวกูไปถามให้เดี๋ยวให้มันลดราคาให้สักสอง
มันมีแดดอะมีห้าพันอะพี่ไหว
เห็นลดราคาน่ะอะไรนะที่กูที่ไปซื้อซื้อแดดต่อจากจากน้ำลงมาแล้วแล้วเขาเห็นคลิปแล้วเขาว่าไงนะ
ไม่ใช่ไอ้นั้นมัน เจ อาร์
เออนั่นแหละเขาเห็นคลิปแล้วเขาว่าไงนะ
โอ้กูคิดว่ามึงจะเอาไปขับกันเล่นๆมึงก็ถอดมึงก็ขี่กันอย่างนี้ที่กูไม่น่าขายเลย
วัน วันแรกอะเว้ยขับมาแบบเละเทะเลย เฮ้ยแต่ตั้งแต่ทำมานะคลิปตั้งแต่ทำมาที่ชอบที่สุดคือเอามาชักกระเยอะกันกูมันชิบหายกูมัน ไอ้เหี้ยนั่นมันชิบหายเลยก็เลยแบบไอ้เหี้ยถ้าเป็นไปได้นะอะถ้าเป็นไปได้หามาสักสองคันอะ
กูแค่งงว่าไอ้รถที่กูขับที่กูเล่นกับมึงใช่ไหมที่ชักเยอะไอ้
เออ
เจ อาร์ มันแรงกว่า
เออ
แต่กูแพ้ไอ้สีแดงไอ้คุณงงเลย
เฮ้ยใครใครที่แบบว่าดูคลิปนั้นอะไอ้ที่ผมชอบย้อนกลับไปดูไปดูแม่งฮาแม่งฮาจริงฮาสัตว์ก็เลยแบบเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้เราจะ
เออ ชักเยอะ
เห็นเห็นว่าแบบคนอื่นคนอื่นเขามีช่องแบบว่าช่องแบบเฮ้ยใครนึกถึงเรื่องกินต้องนึกถึงช่องพี่คนนี้ใครนึกถึงเรื่องเกมนึกถึงพี่คนนี้ใครนึกถึงเรื่องนู้นนี่นั่นนึกถึงพี่คนนี้แต่ว่าผมอะจะเกี่ยวกับชักเยอะ
อืม
เอาเอาเอางี้ดีกว่า
ทำจะยักกันเยอะ
สมมุติว่าใครมีในละแวกแบบปัจจันตคามนครนายกอ่ะเราสามารถไปยกได้เดี๋ยวถ้าแบบมีสองคันยิ่งดีแบบซื้อในราคาเหมาอ่ะเสนอมา
เออ แล้วก็เอ้ยเฮ้ยพูดถึงไอ้นี่มันพูดถูกใจแล้วสมมติว่าถ้าสมมติผมทำคลิปชักเยอะปุ๊บแล้วสมมติว่าผมมีเอ่อคันนี้ชนะปุ๊บแล้วใครแบบในปาจีนอ่ะอยากท้าชนได้เลย
ใช่ เออจริงจริงได้แต่แต่ขอเป็นสามจังหวะนะ
เฮ้ยแต่ขอต่อเฮ้ยขอสองจังหวะ
แม่งใส่ยางวิบากมาเลย
เอ้ยแต่แต่กูตรวจหมดนะว่ามึงทำอะไรบ้างห้ามทำ
แม่งเอาลูกห้าเก้าแทบสามมาเลยดิแดดอ่ะ ลูกวี
ไม่
เฮ้ยไม่ไม่เกี่ยวเว้ยมันไม่ได้อยู่กับความแรงมันอยู่กับการน้ำหนักด้วย
เฮ้ย เฮ้ยว่า ไอ้เนี่ยเฮ้ยอันนี้ฮาเฮ้ยพี่ผมอยู่ประจันตคามอยากแข่งด้วยโอ้โหกูไปเลยมีเงินเดิมพัน
เดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากินรถกินรถ
เออได้
กินรถเลย
เอ้ย เอาไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะหารถมาฟังกูนะเดี๋ยวกูจะเอารถมามาปั้นจะทำเหี้ยอะไรก็ทำเนาะเดี๋ยวเอาในละแวกปลาจีนก่อน
เออ ถ่วงลูกตุ้มแม่ง
มามา มาแล้วก็เยอะแข่งกัน
เออ
ใครชนะก็
กินรถ
หุยเชี่ยถ้า อี พี แรกมันกินเราเลยอะซื้อใหม่เยอะนะ
ใช่ใช่ ไม่เราขอซื้อมาต่อ
เฮ้ยกูไม่เคยแพ้
ซื้อคืน
ไอ้ เออเออ
เออ
เออเออกูเชื่อเลยว่าแบบว่า
แต่ถ้าชนะไม่ให้ซื้อคืนนะเอาเลย
เออถ้าถ้าสมมติเอาถ้าสมมติว่าผมแพ้อะอันนั้นผมขอคืนนะ แต่ว่าถ้าผมชนะผมผมขอเลยได้ไหม ถือว่าแบบให้ใจกัน
เอาไปผมไปสารต่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสานต่อเออว่ะเดี๋ยวกูเอามาเชื่อมให้แหลกเลยเดี๋ยว เชื่อมกูต่อเหล็กต่อเลยอุ้ยเหี้ยก็ท่าว่ะเอ้ยเดี๋ยวเรามาทำเป็น rank ดีกว่า ranking อ่ะ ONE นะแชมเปี้ยนชิพเขาจะมี rank ใช่ไหม
อืม
ว่าเป็นรุ่นฟลายเวทรุ่นแบนตัมเวทรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำเป็นแบบเดี่ยวดูโอแล้วก็ทีมอ่ะแบบชักเยอะเป็นทีมสี่คันอ่ะ
อืม อืม
สี่คันแล้วแบบแล้วเราเราให้แบบกรรมการเหยียบเชือกไว้อ่ะ
ใช่ขอโซ่ขอเป็นโซ่เลยขอโซ่
แล้วเราก็หนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วก็แบบดึงกันนะเหมือนเหมือนวัวขวิดกันอ่ะอุ้ย
อันตรายกรรมการดี
อ้าวไอ้นี่กลัวอีกแล้ว
ไม่ไม่ได้กลัวแต่ถ้าโซ่ขาดตี
ก็ช่างแม่งสิ เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นแรงไว้
อืม
เดี๋ยวเชื่อมั่นในตัวผมผมจะทำให้เรดบูมาซื้อให้ได้
<laughs>
คอนเทนต์คอนเทนต์นี้ผมจะทำให้เรดบูแบบกูแบบบ้าเลยอ่ะแบบเฮ้ยประทับใจเลยแบบในเมตตองอ่ะต้องมีรูปกระทิงแดงอ่ะเอางี้ดีกว่า
ทับใจ
จะรุ่นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นสองที
เออมึงเจอกูไอ้สัสเฮียกูจริง เสียเงินกับเรื่องปัญญานี่มีนะ
บ้าด้วย
ไปขุดอีชาร์กมาอีชาร์กเครื่องโคตรแรงอะ <laughs> โคตรแรงอะ
เฮ้ยเครื่องเฮ้ยเฮ้ยมันดูนี่ใครอยากเอาอะไรเนี่ยบ้านกูมีเยอะเลยนะ นี่อันนี้เครื่องมันเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่ไงนี่เครื่องมันเนี่ย
อืม นี่ถังน้ำมันบางโคนเนี่ยของรถมึงมาเลย
โอ้โห
มีทะเบียนด้วย
นี่ไปปั้นใหม่นะเนี่ย ไป
เขาไปทำอะไร
เอาเอาไปเป็นรางวัลสำหรับคนชนะ เฮ้ยกูได้รางวัลคนชนะละ
โอ้โหจากอะไรถังถัง
ไปขุดมายังไงนะ นี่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 
อุ้ยป้ายทะเบียนยังมีเลยป้ายทะเบียนโคคลาสสิกอ่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะ ทำให้เป็นรางวัลของคนชนะนะครับอันนี้
เออถ้าแบบเราเราได้รถมันหลายๆคันแล้วสมมุติเอาแบบเอาพวกเครื่องเอาพวกอะไรมาประกอบใส่คันเดียวเป็นหลายๆรุ่นอ่ะ
อย่างกับทรานส์ฟอร์เมอร์เลื้อนดีเนาะ
เออหน้ามัน
เฮ้ยเรา เละอย่างเงี้ยชีวิต
ไม่เละ
ทำไมเราแบบ
เราแค่จะทำแรงเฉย
เฮ้ยแต่แต่มันต้องมีเชื่อดิคนชอบแบบเนี้ย
มีกูว่ามันมีคนบ้าเหมือนเราด้วย
มันต้อง มันต้องมี ชีวิตเราอะ
นี่นี่คนแรกเลยไอ้ไอ้เดี๋ยวมึงไปท้าจริงให้มันไปหาซื้อรถมา
ใช่ไหม เออเออ เออเออเดี๋ยวกูไปท้าไอ้ไอ้ดีกว่า
เออ
เราต้องเอาเป็นรถแบบว่าเดี๋ยวเราเราต้องมาเช็คสภาพรถกันเลยนะ
ใช่
น้ำมันคงน้ำมันเครื่อง
<laughs> เออ
เฮ้ยแต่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 บอกก่อนนะครับบ้านเรานะครับผมไม่นิยมให้คนแบบว่าใช้เงินเยอะนะครับซื้อรถแบบผิดกฎหมายมาเลยนะครับ
อืม
ห้ามห้ามห้ามมีเล่มนะครับใครมีเล่มมีรถมีเล่มผมไม่ให้แข่งนะครับ
อืม
ไปไหนนี่ผู้เฒ่า
ไปไหนก็ได้
เอา
ตีด้วยถามว่ามัน
ไก่ทอดไก่ทอดแต่ใส่อันนี้ใส่พริกแกง
เมนูใหม่เหรอ เอ้าเปลี่ยนแม่งเลย แล้วก็เดี๋ยวหลังจากคลิปเนี่ยผมผมจะไปเกาหลีแต่ว่าอยากจะให้เจมตามล่ารถให้
อืม
เดี๋ยวมึง
ที่เกาหลีก็มีมั้งกูว่า
แล้วส่งมานะ
โซป้า
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้เจม
ว่าพวกแบบว่า
เดี๋ยวให้เจมแบบว่าหาให้
อืม
หามเลยนะควานหาเลยนะแล้วแบบขอแบบเลื้อนๆเลยนะ
อืม
ถ้าสภาพแบบเห็นแล้วแบบหุ้ยสวยว่ะอย่างนั้นตัดทิ้งเลยเพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ในในในกิมมิกเราไม่เอาถ้าเห็นแล้วแบบบ้าไอ้นี่
ไม่ได้ไม่ได้ ตกใจ
โอ้โห น่าเอามันเลยอย่างเงี้ยเอาเลยเนี่ย
เออโอเค
สภาพอย่างเงี้ยก็ดูดิกูซื้อมาเนี่ยเหลือแต่อย่างเงี้ย
เท่าไหร่วะคันนี้แปดพันห้าวะ
เหรอ
เออ
อุ้ยแปดพันเลยเหรอ
แปดพันห้าคันเนี้ย
อุ้ย
เหลือแค่เนี้ย
ทำไมกูซื้อราคานั้นเลยวะใช่เหรอ
ใช่ขี่กลับมาด้วย
เออว่ะ นี่แหละทุกคนเชื่อผมเชื่อมั่นในตัวผมไว้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เชื่อมั่นศรัทธาในตัวผมเลยผมผมเอาแน่กลับมาปุ๊บไอ้เหี้ยนั่นแหละ
อืม บรรเลงกันเลย
บรรเลงเดี๋ยวผมจะแบบเดี๋ยวผมจะจะทำสีด้วย เอางี้ดีกว่าแต่จะพยายามไม่ให้มันพังแล้วกัน
อืม
พยายามเอามาชักกระเยอะเลยใครที่แบบว่าเนี่ยใครที่แบบดูคลิปนี้ปุ๊บไปอันนี้เลยนะครับทุกคน
หารถมาเลย
หารถมาเลยขอในปาจีอยู่นะเพราะว่าทุนยังไม่มีดิ
อืม อืม
ทุนยังไม่มีให้ไปจัดที่นู่นที่นี่ไม่ได้เดี๋ยวจัดที่นี่ก่อนเอาเป็น
แต่เราแวกใกล้เคียง
สนามดินดีกว่าขี้ดินน่ะ
เออขอแบบที่ดินเนี่ยแล้วแบบแล้วแบบอย่างนี้ก็ได้แบบแบบชักเยอะแล้วขุดบ่อไว้อะ
ขี้ดินน่ะ โหย
ขุดบ่อไว้แล้วครับ
ถ้าพูดสมมติขี้ดินแปดริ้วองว่า
ใช่ไหม
สนามขี้ดินน่ะแบบเขาเอารถแข่งกันน่ะ
เออ
โอ้น่าไปใช่ไหมไอ้เหี้ยคนมัน
เฮ้ยแต่แต่บอกก่อนนะครับใครที่แบบว่าใส่ safety อย่างนั้นผมก็ไม่ให้แข่งนะครับผมชอบรองเท้าแตะ
เออเอาไว้เอาไว้เปิดเล่น
แล้วก็แบบกางเกงขาสั้น <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดีว่าว่าจะเป็นยังไงแต่มันแน่เดี๋ยวกูเอาให้เละเลยมึงคอยดูดิ
ๆอืม อืม
แข่งกับพวกแบบเด็กกินเกรียนแบบตัวน้อยๆเนี่ยตัวลากแม่งไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ล้มแล้วบอกไม่หยุดอ่ะ
ไม่หยุดไม่หยุดหยุดคือต้องต้องร้อง <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็นั่นแหละมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเราจะทำกันจริงๆแบบนี้โหมันแน่เลยว่ะแค่คิดก็แบบแค่คิดก็เปลืองเงินแล้วอ่ะ
ใครมีก็คอมเมนต์มาเลย
เออใครใครมีก็คอมเมนต์มานะอย่างที่ผมบอกคอมเมนต์มาเลยแต่ว่าเออเอาขอแต่ว่าขออยู่ปราจีนก่อนนะใครอยู่ปราจีนนะปราจีนหรือว่า
อืม เนี่ย ใกล้เคียง
เออนครนายกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้เดินทางไกลอ่ะ
ใช่กระบิน
แต่ให้กูไปใต้ไปอะไรกูไม่ไหวหรอกเด้อ
โอ้ยเหี้ย
ยึกไม่ไหวจริงว่ะแม่ง
ค่าน้ำมันแซงค่ารถ
เออแต่ว่า เอฟ ซี อยู่ใต้อยู่อะไรเยอะไงแต่ว่าแต่แต่แต่
แต่รถใต้อะดีทุกคันเลย
แต่แต่ไม่ไหวว่ะไปขี่ใน
เออไกลไกลเทิด
ในป่ายางนี่เหรอ
อืมไกลโพด
อุ้ยผมไม่ไหวว่ะ
แม่รถตั้งด่าน
<laughs> เฮ้ยแต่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 ถ้าสมมติว่าเออเดี๋ยวอนาคตแต่แบบแบบมันเลือนแล้วแบบไปติดตากรรมการ
ตามล่าหารถ
<laughs> เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมคงคงทำแหละแต่ว่าตอนนี้เอาขอแบบ
ใกล้ๆบ้านก่อน
เออ
อืม
ได้ทุกคนเจอกันครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามา หารถกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะอ่านเน้นนะ
อืม
เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ